พอดีเราเข้ามาที่แปลงเกษตรกรผู้นำกันนะเราก็ตั้งใจจะมาถ่ายไลฟ์สดกับให้ผู้ชมได้ดูกันวันนี้แหละพอดีนะฮะ พี่เขากำลังฉีดยาเลยนะฮะเดี๋ยวเรามาดูกับเกษตรกรผู้นำผมกันดีกว่าว่าวันนี้นะเขาฉีดยาอะไร วันนี้ใครพนันกับผมบ้างว่าเขาต้องฉีดเซลติมา แล้วผมเชื่อว่าเขาฉีดแน่นอนนะเดี๋ยวเราไปดูว่าเขาฉีดจริงไหมแล้วทำไมเขาถึงฉีดและเขาใช้มากี่รอบแล้วนะฮะเดี๋ยวเราไปดูกันไปบอมไปเลย มานะครับบอม เดี๋ยวเรามาดูยาเขากันดีกว่า อันนี้เป็นยาแมลงนะฮะ มีเซลติมาครับมาดูครับมีเซลติมาด้วยนะฮะ แล้วก็มียาบริษัทอื่นด้วยนะฮะ ก็มีเซลติมานะฮะนี่ครับผมบอกแล้วเกษตรกรผมเขา แน่นอนนะฮะเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่าพี่เขาฉีดยาอะไรกันบ้างนะครับ พอดีเสร็จเลยนะฮะ วันนี้นะฮะเดี๋ยวเราขอเกริ่นก่อนนะครับวันนี้เราอยู่ที่อำเภอไทรน้อยนะฮะจังหวัดนนทบุรีนะครับ เราก็กำลังจะไปพบกับเกษตรกรผู้นำของผมนะเขาชื่อพี่สมบัติพุ่มจำรัดนะฮะตอนนี้เขาปลูกข้าวพันธุ์47นะฮะกข47นะฮะตอนนี้ก็กำลังใกล้จะเกี่ยวแล้วประมาณอีกอาทิตย์หนึ่งถึงจะเกี่ยวนะฮะเดี๋ยวเราไปดูกันว่า พี่เขาฉีดยาอะไรไปนะฮะ แต่ก่อนอื่นนะครับผมก็ต้องขอเกริ่นนะฮะช่วงนี้ที่ผมมามันจะเป็นช่วงฤดูที่น้ำค้างเยอะก็คือฤดูหนาวปลายฝนต้นหนาวนะครับก็คือว่า มันมีอากาศหนาวตอนเช้าหมอกจะเยอะนะปัญหาตอนนี้เกษตรกรหลายๆรายที่ผมเข้าไปหามาเนี่ยในพื้นที่นนทบุรีเนี่ยหลายรายนะฮะที่เป็นข้าวย่ำตอนะฮะ ก็จะพบปัญหาพวกใบไหม้เน่าคอรวงนะฮะเมล็ดด่างเมล็ดลีบก็มีเหมือนกันครับแต่ส่วนใหญ่ที่ผมไปเจอก็คือ ไหม้คอรวงเนี่ยเยอะมากนะครับใบเป็นสีน้ำตาลเลยนะครับเมื่อกี้พี่เขาจะมาอยู่ฮะพอดีเขาเห็นเรานะฮะ ก็ ปัญหาที่พบก็ประมาณนี้นะครับแล้วทำให้เมล็ดเนี่ยพอไม่สุกแล้วพอเมล็ดไม่สุกก็จะส่งผลให้ ความชื้นสูงลงสีก็ใครก็ไม่อยากได้รับของที่มันไม่สุกถูกไหมครับดังนั้นเนี่ยการที่เมล็ดข้าวสุกน้ำหนักดีเนี่ยมันมีวิธีไม่ยากนะฮะทีนี้เนี่ยผมก็จะมาพามาทุกคนมาดูกันว่าเอ๊ะ มัน ทำยังไงนะฮะทำไม่ยากนะครับเดี๋ยวเราไปพบกับพี่สมบัติกันดีกว่านะครับ พี่สมบัติเขาก็เล็งอยู่ว่าเราจะเข้าไปตอนไหนนะฮะ เห็นเราสองรอบแล้วฮะใกล้จะเสร็จแล้วไปเราไปดูกันว่า พี่เขาทำยังไงนะฮะ เราก็มีวิธีให้กับเกษตรกรทุกๆรายนะฮะ เราไปดูกันดีกว่าไปทุกคน let's go พี่ เสร็จยังอ่ะ มานี่ก่อนก็ได้ เสร็จแล้วเสร็จยัง <laughs> โอ้ยังไม่เสร็จ <laughs> บอกเดี๋ยวพี่เขาบอกขอต่ออีกนิดนึงยังไม่เสร็จนะ <laughs> ขอต่ออีกหน่อย นะ ใกล้หมดถังละ <laughs> เดี๋ยวเราอย่าเพิ่งเข้าไปอันตรายนะหน้ากากไม่มี <laughs> เกษตรกรเราก็สุดจริงๆนะฮะเดี๋ยว เรารอเกษตรกรเราก่อน ดับเครื่องก่อนดับเครื่องก่อน มาคุยกันก่อน <laughs> นะฮะอันนี้ก็จะเป็นเกษตรกรรายหลักของเรานะครับ โอ้วันนี้เลียวมากเลยครับเพิ่งมาถึง
ครับ
กำลังฉีดยาอะไรอยู่พี่
ฉีดเซติมาครับรับท้องครับ
โอ้โห เซลติมา
ครับผม
ระยะนี้ยังฉีดได้อยู่เนาะพี่เนาะ
ฉีดได้ครับ
อ๋อ
ฉีดได้เพื่อจะเอาใบธงให้ ไม่เป็นเชื้อรา
ครับก็มีแมลงตัวอื่นอีกเนาะ
ครับ
ครับ อันนี้เป็นเกษตรกรผู้นำผมนะครับให้พี่แนะนำชื่อหน่อยครับ
ฉีดยาแมลงด้วย ครับ ผมชื่อสมบัติพุ่มจำรัดครับ
ชื่อเล่นชื่ออะไรพี่
ชื่อเล็กครับ
เล็กหล่อเหลานะฮะ <laughs> ใช่ไหมพี่
<laughs> ครับผม
หยอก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 นะฮะก็วันนี้เดี๋ยวเราก็ไปดูกันนะครับว่าพี่เขาจะแนะนำ อะไรกับเราบ้างเดี๋ยวเราไปดูข้างในกันว่าแปลงข้างในเป็นอย่างไรนะฮะแล้วก็ข้าวที่ฉีดเซติมาไปเนี่ยถึง2รอบนี่จะเป็นรอบที่3ของพี่เขาแล้วด้วยนะมั้ง
ครับ
นะฮะ ฉีดไปแล้วเนี่ย ดีไหมหรือเป็นอย่างไรเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับตอนนี้นะฮะเราก็อยู่กันที่แปลงข้าวของเกษตรกรผู้นำของผมแล้วนะครับเขาเป็น key farmer ที่มีความรู้และความสามารถในการทำนาได้สวยนะครับนี่เป็นนาข้าวที่ผมกล่าวไปนะครับนี่คือ ข้าวที่ย่ำตอนะครับไม่ใช่ข้าวที่หว่านแล้วขึ้นมาโดยทั่วไปก็คือจะข้าวเนี่ยเขาจะมีข้าวตอแล้วก็มีข้าวหว่านนะฮะข้าวหว่านนี่คือเกี่ยวไปแล้วแล้วก็คือเอาตอที่เขาเกี่ยวไปเนี่ย นวดแล้วให้มันแตกกอขึ้นมาใหม่นะฮะ ทีนี้เนี่ย ข้าวตอเนี่ยส่วนใหญ่ปัญหาเนี่ยมันก็จะเยอะนะฮะพวกใบไหม้แล้วก็เชื้อราเยอะมากเพราะว่าเนื่องจากปัญหาหลักๆเนี่ยในการที่เจอปัญหาพวกนี้เนี่ย คือ เชื้อราเนี่ยมันอยู่ที่ต้นอยู่แล้วนะครับคืออยู่ตั้งแต่ชุดแรกที่เกี่ยวไปเนี่ยพอชุดที่2ปุ๊บเนี่ยพอเราเกี่ยวปุ๊บแล้วเราทำนาขึ้นมาใหม่เนี่ยเป็นชุดที่2เป็นข้าวชุดใหม่ขึ้นมาเนี่ย โรคมันก็ยังอยู่เหมือนเดิมมันไม่ได้ถูกกำจัดหายไปซะ 100% ทีนี้โรคที่ยังหลงเหลืออยู่แน่นอนครับมันก็ต้องระบาด แล้วมันก็จะเอาไม่อยู่ด้วยครับเพราะว่ามันเคยโดนยามันก็จะมีการพัฒนาตัวเองนะครับให้มีการภูมิคุ้มกันในการ ป้องกันตัวยามากขึ้นนะฮะทำให้มันทนทานกับโรคมากขึ้น เชื้อยามากขึ้นนะครับทีนี้ การที่เราจะ กำจัดมันได้และดูแลนาได้สวยขนาดนี้ถือว่าโอเคแล้วนะครับถึงจะมีการมีอาการใบไหม้บ้างเล็กน้อยหรือจะมีใบจุดบ้างเล็กน้อยแต่คือนาที่เป็นยานาข้าวย่ำตอเนี่ยต้องบอกไว้เลยว่า ไม่สวยไม่มีใครทำสวยขนาดนี้แล้วครับนี่ก็สวยเกือบจะเป็นข้าวนาหว่านเลยนะครับทีนี้ขั้นตอนวิธีพวกนี้มันสำคัญมาก วันนี้เนี่ยผมก็เลยอยากจะพาทุกๆคนเนี่ยมาฟังกับเกษตรกรที่เขาดูแลนาแปลงนี้กันนะครับว่าเขากำจัดและป้องกันอย่างไรที่จะให้ใบธงเขายังเขียวอยู่ถึงตอนนี้นะฮะนี่อีกไม่กี่ ประมาณไม่กี่วันนะครับประมาณ 5-6 วันนะครับไม่เกินอาทิตย์เลยนะฮะก็จะเกี่ยวแล้วนะฮะเนี่ยเพราะดูสิครับสีเมล็ดเนี่ย เหลือแค่เม็ดโคนๆเองนะฮะที่กำลังยังไม่สุกที่เหลือสุกมาแล้วนะครับดูสิครับ สุกมาแล้วนะฮะดูครับรวงเนี้ย สวยมากนะฮะดูสิครับบอม นะฮะ สวยนะครับโอ้สวยมาก นะฮะน้อยมากเลยครับการที่จะเป็นโรคนะฮะดูสิครับสวยมากเลยครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
วันนี้เราก็อยู่กับเกษตรกรที่เราได้พูดถึงไปเมื่อกี้นะฮะ ก็คือพี่เล็กนั่นเองนะฮะชื่อพี่นายสมบัติพุ่มจำหลัดนะฮะซึ่งเป็นเกษตรกรที่เขาดูแลข้าวที่เรา กล่าวไปเมื่อกี้นะฮะ วิธีการจัดการพันธุ์ข้าวการดูแลตั้งแต่เริ่มแรกเลยเนี่ยเราต้องเอาใจใส่แค่ไหนครับในการทำให้ข้าวของเราสวยนี่คือข้าวนาข้าวตอใช่ไหมพี่
ครับครับเข้าต่อครับ
อ๋อเกี่ยวไปรอบหนึ่งแล้วแล้วก็นี่คือก้าวชุดที่สองนะฮะ
ชุดที่สอง
เดี๋ยว
ย่ำแล้วก็หน่อก็จะขึ้นมาเอง
ปกติโดยทั่วไปเนี่ยข้าวตอเนี่ยดูแลยากไหมพี่
ข้าวตอมันก็ดูแลยากนะเพราะมันจะมอดส่วนมากมันจะมอดตายหมด
ครับ
ยืนต้นตายหมด
มันจะแห้งตายไปนะฮะ
ครับแต่นี่ไม่มอดเลย
อ๋อ ส่วนใหญ่ มันก็จะแหว่งตามจุดๆที่ผมเห็น
ครับเป็นหลุมเป็นแอ่ง
อ๋อแต่นี่แน่นมาก
เพราะว่ามัน อันนี้มันแน่นพอๆกับแม่ข้าวเลย
ก็คือเราดูแลก็คือต้องมีการใส่ปุ๋ยตั้งแต่เริ่มแรกการให้น้ำก็สำคัญใช่ไหมครับ
ครับ
อ๋อ
ดูแลใส่ปุ๋ย
และปัญหาพวกโรคที่จะลงกับข้าวตอเนี่ยพี่เยอะไหม
ส่วนมากมันก็จะเป็นเรื่องเชื้อรา
อืม
เชื้อราจะเยอะหน่อยเชื้อราไอ้พวก ใบแห้งใบแดง
อืม
แล้วก็พวกคอรว
อืม
งแห้งอ่ะ
ครับ
มันจะเป็น
ก็จะเป็นพวกไหม้คอรวงนะฮะ คอรวงแห้งแล้วก็ใบไหม้ใบขีดใบด่างนะฮะพวกนี้ก็คือจะเป็นโรคที่จะเจอกันทั้งข้าว
ครับ ใบไหม้
หวานแล้วก็ข้าวตออยู่แล้วแต่ข้าวตอเนี่ยมันจะหนักกว่าปกติอย่างที่ผมเคยเกริ่นไปนะครับเพราะว่า ข้าวตอเนี่ยคือข้าวชุดที่สองซึ่งโรคมันอยู่ในกออยู่แล้วพอมันเกิดขึ้นมาปุ๊บมันก็จะเจอโรคเลยทีเนี้ยความแข็งแรงของต้นก็จะต้องสูงเหมือนกัน
ครับ
แล้วก็ต้องมีการกำจัดเชื้อรานะฮะทีเนี้ยนาแปลงเนี่ยที่พี่ฉีดยาไปเนี่ย พี่ใช้ตัวไหนที่ดูแลอยู่ในช่วง ไหนบ้างครับ
ก็มาช่วงข้าวกำลังเป็นท้องอ่ะ
ช่วงข้าวตั้งท้องนะครับ
ครับมันจะต้องดูแลหนักหน่อยเพราะว่าเราต้องเอาใบธงสุดท้ายให้ได้เพื่อไม่ให้มันเป็นใบแห้งต้องให้มันเขียวสด
ครับ อืม ครับ
อย่างเงี้ยเขียวสด
อ๋อ
คือใบมันจะไม่แห้งไม่เสียแล้วข้าวมันจะได้ผลผลิตดีเพราะ
ครับ
ใบธงใบสุดท้ายเนี่ย ส่วนมากมันจะเสียหมด
ครับ
มันจะเป็นใบแดง ถ้าเราเอาใบธงสุดท้ายให้ได้ให้เขียวเหลืองอย่างเงี้ยมัน
อืม
ก็จะได้ผลผลิตดีมากคือได้เต็มเม็ดเต็มหน่วยอ่ะ
อืม ครับเม็ดมันก็จะสุกเสมอ
จะสุกเสมอ
น้ำหนักที่มันก็จะดีแล้วราคาก็จะดีด้วยใช่ไหมครับเพราะเม็ดมันสุกเสมอ
น้ำหนักก็จะดี ครับ ครับ
ถ้าเม็ดมันยังเขียวบ้างเนี่ยโรงสีก็ตัดราคาเรา
ครับ
ใช่ไหมครับแบบนี้
ครับผม
อ๋อคือเราต้องเริ่มฉีดตั้งแต่นะฮะ ท้องตั้งแต่เริ่มท้องแล้วก็เริ่มท้องเนี่ยก็คือต้องเอาให้อยู่เลยเพราะว่าถ้าใบธงชุดนั้นไม่อยู่เนี่ยคือมีปัญหากับรวงแน่นอน
จบเลยจบเลยมีปัญหาก็ลวง
ครับ แล้วนี่พี่ฉีด ตัวไหนไปครับเนี่ย
ฉีดไอ้เนี่ย
ครับ
เซลติมาครับ
เซลติมาอ๋อตัวนี้ด้วย
ครับ
แล้วก็มีตัวอื่นด้วยนะฮะก็มีตัวนี้นะฮะเซลติมาที่ฉีดไป
ครับ เซลติมาที่ฉีดไปสองรอบ
ก็ ฉีดไป2 รอบนะฮะ
ครับ
ก็คือที่เกษตรกรส่วนใหญ่แนะนำแล้วก็พี่สมบัติแนะนำก็คือ2
เพราะว่า
รอบ นะฮะ
มันใบไม่เสียเลยเนี่ย
ครับ
มันไม่เป็นเชื้อราคอรวงไม่เป็น
ครับ
แล้วก็ใบก็ไม่แห้งไม่เป็นกาบใบแดง
อ
มันืจะเหลืองสวยสีเขาจะเหลือง
ม ครับ
ใบสดใสสวยอ่ะ
เดี๋ยวเราไปดูกันไหมพี่เราไปดูแปลงกันดีกว่าครับไปดูเลยครับว่า
ครับครับครับ
ดูใบเลยครับใบธงนี่จะเขียวชัดนะฮะ
ครับเนี่ย
เพราะปกติเนี่ยจะต้องแดงๆแบบนี้นะฮะ แดงแบบนี้ทั้งหมดใช่ไหมครับ
ครับ ใบธงถ้าปกติมันจะแห้งอย่างนี้หมดเนี่ย
มันจะต้องแห้งแบบนี้นะฮะ
ครับเนี่ยมันจะแห้งเสียแบบนี้นี่ แต่นี่มัน ฉีดไอเซติมาไปใบเขาจะเขียวสด
ครับ
เขาจะไม่เสีย
นะฮะฉีดไป2 รอบตั้งแต่ท้องนะฮะถ้าตั้งท้อง
ข้าวเริ่มเป็นท้อง
นะฮะแล้วก็อีกทีหนึ่งโน้มคอรวงนะพี่นะ
ครับคอรวง
ครับ แล้วก็เมื่อกี้เห็นแวบๆตอนที่พี่กำลังฉีดอยู่นั่นเมื่อกี้ก็ฉีดเซลติมาป่ะครับ
ครับฉีดเซติมา
อ๋อ กำลังฉีดเซลติมาอยู่เมื่อกี้ก็คือช่วงนี้ก็ยังฉีดได้อยู่แล้วพี่
ได้
พอกันไว้ก่อนนะพี่นะ
เพื่อเราจะต้องเอาโคนรวง
ครับ
ให้ได้
อ๋อโคนรวงที่ยังเหลืออยู่นะฮะ
โคนรวงเนี่ยที่ยังเหลืออยู่
อ๋อที่ยังเขียวอยู่นะครับมันก็อีกประมาณอาทิตย์หนึ่งนี่ก็มีโอกาสที่ว่าถ้าเราไม่ฉีดเนี่ยก็เสียหายได้
ครับ เพราะว่ามัน เสียหายได้โคนรวงมันจะเป็นเม็ดเขียวเม็ดลีบ
อ๋อ
แต่ถ้าเราฉีดเซติมาไปแล้วเนี่ยเขาจะเป็นเม็ดเต็มสุก
ก็เราได้ฉีดตัว เซลติมาเข้าไปนะพี่เนาะ
ครับ
ก็ผมจะวันนี้ก็เลยจะมาสอบถามว่าข้อแตกต่างระหว่างที่พี่ใช้เซลติมากับอีกแปลงหนึ่งที่ของพี่เหมือนกันที่ไม่ได้ใช้จะเป็นยังไงครับในแปลงที่ใช้เนี่ยเป็นยังไงบ้างพี่
ครับ ครับ แปลงที่ใช้นี่ สีเขาจะสุกสวยใบจะเหลืองสด เนี่ยจะเหลือง เขียวใสสด แตกต่างกับแปลงที่ไม่ได้ฉีด แปลงที่ไม่ได้ฉีดใบจะไม่ใสไม่สด
อืม
มันจะเป็นใบแห้งๆถ้าเราฉีดไปแล้วเนี่ยถ้าเราใช้สูตรตัวนี้ฉีดอ่ะ
อืม
ใบเขาจะเหลืองสุกสวยเหลืองเหมือนทองอ่ะ
อืม
แต่แตกต่างกับแปลงที่ผมไม่ได้ฉีดแปลงที่ผมไม่ได้ฉีดมันจะเป็นใบแห้งๆหรือเราจะข้ามไปดูกัน
อืม เดี๋ยวเราข้ามไปดูแปลงที่เราไม่ได้ใช้เนาะ
ครับ แปลงที่เราไม่ใช้แปลงนี้แปลงที่เราใช้นี่มันจะสีแบบนี้
แต่แปลงที่เราใช้นี่ ใบธงเขียวใสตั้ง
ใบ ครับ
นะครับ
ครับ
ก็ ที่สมบัติก็เดี๋ยวเราไปดูอีกแปลงหนึ่งเนาะ
ครับครับ
ที่เราไม่ได้ฉีดโอเคครับ
ครับผม ไปเดี๋ยวเราข้ามไปดูอีกแปลงหนึ่งที่เราไม่ได้ฉีด
ไปเลย ครับ
นี่ครับแปลงนี้เราไม่ได้ฉีด ใบเขาจะเป็นแห้งๆ เหมือนเป็นปลายใบแดงเป็นชลา
อืม
ปลายใบเนี่ยปลายใบเขาจะ แห้งๆอย่างนี้
อ่า
มันจะไม่สมบูรณ์เหมือนข้าวไม่สมบูรณ์ใบเสียหมด เนี่ยปลายใบมันจะแห้งๆอย่างนี้
อืม
แตกต่างกับฝั่งที่เราฉีดฝั่งที่เราฉีดมันจะเขาจะใบ ใสสด
ครับ
ใบจะไม่เป็นชลาอย่างนี้
อืมอันนี้
มองไปดูมันจะแห้งไปหมดเลย
พูดถึงความพึงพอใจในการใช้ตัวเซลติมาแล้ว พี่ รู้สึกประทับใจมากน้อยแค่ไหนครับพี่
ประทับใจครับ
ครับ
เพราะว่าใบเขาจะสวยมากรวงเขาก็จะใส ฝั่งนี้ไม่ได้ฉีดนี่รวงจะเป็นอย่างนี้หมด
ครับ
เนี่ยใบก็ไม่ใสไม่สด รวงก็ไม่ใสด้วย
อัตราที่ใช้ต่อเป้นี่ที่เราใส่ไปเท่าไหร่ครับพี่
ผมใส่หม้อเครื่องละ 80 ซีซี
อ๋อ ครับ
ต่อน้ำ25 ลิตร
อ๋อวันที่เราใส่นี่เราใส่ประมาณ100เท่าไหร่พี่
150
เพราะว่าตอนนั้นตอนท้องพอดีนะฮะ
ครับ
150ซีซี
ครับผม
ครับก็มาถึงในช่วงช็อตสุดท้ายของเรานะฮะคือยังมีอีกข้อหนึ่งที่ผมยังลืมพูดไปนะครับก็คือว่า คือช่วงฤดูหนาวเนี่ย สิ่งที่เราจะพบมากที่สุดในการทำนาเนี่ยคืออากาศที่เย็นและน้ำค้างค่อนข้างเยอะนะฮะหมอกมันจะหนาซึ่งเป็นอะไรที่ใช้คำว่า เชื้อราชอบมากนะฮะถูกไหมพี่
ครับผม
ครับเพราะเวลาช่วงฤดูเนี้ยคือเป็นอะไรที่ผมได้จากพี่มานะฮะพี่สมบัติเคยได้บอกผมว่าช่วงเนี้ยอากาศหนาวเนี่ยจะเป็นอะไรที่เชื้อราลงเยอะมาก
เชื้อราจะลงบ่อยมาก
แล้วใบนี่
ใบจะเสียหมดจะแดง
ใบเสีย นะฮะ
ข้าวกำลังออกแต่ใบธงเสียไปแล้ว
ครับ คือข้าวเพิ่งจะเริ่มออกแต่ใบธงไปแล้วนะฮะ
ครับ ไปแล้ว
ทีนี้เนี่ยช่วงนี้ผมอยากให้เกษตรกรทุกๆท่านได้ลองเปิดใจลองใช้เซลติมาของเราดูนะครับ ว่า จะดีเหมือนกับที่ผมและพี่สมบัติเนี่ยได้พูดไหมนะฮะแต่ว่าของดีใช้2รอบและซื้อมาใช้จริงนะฮะ
ครับ
ก็พี่สมบัติก็มีอะไรจะทิ้งท้ายไว้ไหมพี่
ก็อยากให้ลองใช้ดู
ครับ
ลองใช้เซลติมาดู เพราะว่าหน้าหนาวเนี่ยมันส่วนมากจะเป็นกาบใบแดง
ครับ ครับ
กาบใบธงใบสุดท้ายอ่ะจะเสียลองใช้เซลติมาดูแล้วใบเขาจะไม่เสียจริงๆใบเขาจะเหลืองสดใสเหมือนทองสวยข้าวสุกเสมอ
ครับ ครับ
ลองใช้ดู
ครับก็สรุปนะครับก็วันนี้นะฮะเราก็ได้แนะนำเซลติมาใช้ในนาข้าวเนี่ยครับ2ระยะนะครับคือระยะโน้มคอตั้งแต่ตั้งท้องจนถึงโน้มคอรวงนะครับ2ระยะนี้เป็นระยะที่สำคัญนะครับและใช้ปริมาณใช้อยู่120 ซีซีต่อไร่นะครับ
ครับ
120 ซีซีนะฮะต่อไร่นะฮะใช้2รอบนะครับแล้วก็ที่สำคัญเลยนะฮะใช้ตั้งแต่โน้มคอรวงหรือว่าเริ่มแตกกอก็ใช้ได้บางรายใช้ตั้งแต่เริ่มแตกกอนะครับเพราะว่าในตัวของเซลติมาเนี่ยเขาจะมีในส่วนของตัวนี้นะฮะ Excellent นะฮะซึ่งมันเวลาเราใช้ไปแล้วจะทำให้เหมือนกับเราฉีดฮอร์โมนไปในตัวนะฮะทำให้ความรู้สึกของข้าวเขาเนี่ยเหมือนกับความรู้สึกที่แบบ มีพลังหรือมีพลังงานมีอาหารที่อยู่ในต้นสูงขึ้นนะฮะทำให้เวลาออกรวงออกมาทำให้ใบธงเขียวทำให้คอรวงไม่เน่าด้วยนะฮะบวกกับน้ำหนักดีด้วยนะฮะทีนี้เนี่ยก็อยากจะฝากไว้สำหรับท่านผู้ชมทุกคนนะครับที่ ทำนาข้าวนะฮะหรือ ทำ การเกษตรอย่างอื่นก็ inbox สอบถามได้นะที่เพจบริษัทนะฮะ BASF เกษตรยั่งยืนนะครับไม่ว่ามีปัญหาอะไรถ่ายรูปส่งมาพวกเราจะรีบไปติดต่อแล้วก็ช่วยเหลือให้กับเกษตรกรทุกๆรายที่มีปัญหากับ การดูแลพืชไม่ว่าจะเป็นทางด้านแมลงโรคนะฮะหรือ ทุกอย่างที่เกี่ยวกับพืชนะครับมีปัญหาให้ติดต่อมาได้เลยนะครับ ก็อย่าลืมนะครับแฟนเพจ บริษัท BASF นะ เพจบริษัท BASF เกษตรยั่งยืนนะครับเน้นย้ำนะครับอย่าลืมติดต่อไปเยอะๆนะครับสำหรับวันนี้ผมกับพี่สมบัติพุ่มจำรัดเนี่ยครับก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะฮะแล้วพบกันใหม่นะครับในครั้งหน้าเดี๋ยวเราครั้งหน้าเนี่ยเราจะมาดูกันว่าพี่สมบัติจะมีอะไรเด็ดๆมาให้ชมกันอีกนะฮะเพราะเดี๋ยวเรายังมีสินค้าอีกหลายตัวนะครับและก็ปัญหาการเกษตรเนี่ยยังเหลืออีกเยอะที่เรายังเจอและพบเจอต้องแก้กันไปเรื่อยๆนะฮะเดี๋ยวผมกับพี่สมบัติวันนี้เริ่มเย็นแล้วนะฮะเดี๋ยวขอตัวกันไปก่อนนะฮะ
ครับ
ครับผมก็พบกันใหม่ครั้งหน้านะครับวันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
BASF. We create chemistry.